โทรศัพท์บางจังหวะอยู่บนบกทั้งที่เรือออกไปข้างนอกบางจังหวะลงไปในเรือแต่ไปร้านซ่อมมือถือ3ชั่วโมง ต้องมีคนทำอะไรสักอย่างกับ เหตุการณ์นี้มีพิธีกรดังเลยนะโทรศัพท์ไปหาแตงโมในยามปิดเครื่องอยู่ตอน4 ทุ่มอันนี้ยังไม่เปิดเผยนะครับต้องรู้อะไรบางอย่าง เพราะมีคนวิ่งเยอะพูดตรงๆเลยมีคนวิ่งเต้นเยอะเพื่อทำให้มันไม่คืบหน้า โทรศัพท์มือถือเอาเข้าสำนวนไหม GPS เอาเข้าสำนวนไหมใครโทรออกไปหาใครมีตำรวจใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเป็นใครบ้าง